พูดคุยกันนะคะกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินค่ะคุณเอสสวัสดีค่ะ
ครับคุณจอยสวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้เหมือนจะพยายามเลี้ยงตัวหลังจากที่เมื่อวานทำมึนทำงงไปแล้วนะคะว่าตอนเช้าเราอั้นมานะแล้วก็ขึ้นไปได้18จุดแต่บ่ายนี้ทิ้งตัวลงมาแบบไม่สนใจใครเลย เช้าวันนี้ เหมือนจะเริ่มเลี้ยงตัวยังไม่ตัดสินใจนะคะ <laughs> ระดับ 1,372 นี้คุณเอฟเมินยังไงคะ
ครับก็ภาพตลาดเองก็น่าจะเป็นสัญญาณของการแกว่งตัว sideway นะครับคือก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ปัจจัยบวกใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยมีนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นปัจจัยบวกโดยตรงต่อตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับแล้วก็ภาพของตัวตลาดสินทรัพย์เสี่ยงโลกเองก็ค่อนข้างมีความผันผวนนะครับพอสมควรเพราะว่า อย่างที่เราเห็นกันว่า ตัวเลขเศรษฐกิจเองพอหลังการเปิดเมืองของรัฐเองมันก็ดีขึ้นนะครับเป็นภาพประคองความคาดหวังบวกเพียงแต่ว่า ไอ้ตัวผู้ติดเชื้อที่ยังคงเพิ่มมากกว่า 50,000 ราย ต่อวันนะครับแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตซึ่งกลับมาเร่งขึ้นสูงสุดในรอบ1เดือนนี้ก็เป็นจุดที่ พอที่จะเห็นแนวโน้มว่า ความเสี่ยงต่อการ ล็อกดาวน์บางส่วนหรือว่าอาจจะล็อกดาวน์เต็มที่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็สหรัฐเองในช่วงเดือนกรกฎาคมตัวเลขมันน่าจะมีสัญญาณที่สะดุดลงนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ตัวตลาดเองก็ยังคงมีความผันผวนมากอยู่พอสมควรนะครับผมว่าตลาดเองก็คงเป็น sideway ครับคุณจอยวันนี้บ้านเราก็คงอยู่ในกรอบ1381นะครับ แล้วก็แนวรับก็1362 1353นะครับก็คงเหวี่ยงในกรอบนี้ครับ
แปลว่าคุณเอ็กมองว่าโอกาสที่จะ ไหลลงมาด้านล่างจะมีน้ำหนักมากกว่านะคะ
จริงๆผมก็คิดว่าน่าจะยังอยู่ในจุดที่พักตัวนะครับเพราะว่า คือถ้าตราบที่ฟันโฟยังไม่เข้าไอ้คำว่าไม่เข้าเนี่ยก็ คือถ้าเขายังไม่ได้ซื้อหุ้นไทยต่อเนื่องแล้วก็ ซื้อแบบ ตันดัชนีเนี่ยก็ต้องบอกว่า
เมื่อวานพันกว่าล้านยังไม่นับใช่ไหม
<laughs> เมื่อวานผมคิดว่ามันเป็นแรงขายในประเทศนะครับ ทำให้เขาซึ่งในการตั้งบิดไปเนี่ยมันก็อาจจะมีตัวเลขเน็ตบายออกมาเยอะหน่อยนะครับ
<laughs>
ถ้าซื้อระดับพันล้านยิงหุ้นมันควรจะมีโมเมนตัมที่บวกดีกว่านี้หน่อย จากตัวบ้านเรานะครับอันนี้เราบอกว่าโฟลเนี่ย ยังเข้าไม่ได้มีนัยยะมากแล้วก็ บ้านเราเองเชิงโครงสร้างเลยแหละนะครับเศรษฐกิจเอง อาจจะฟื้นตัวได้ช้ากว่าพวก ฝั่งเอเชียเหนือนะครับเพราะฉะนั้นเวลา flow switch ใหม่บ้านเราก็คงไม่ได้เป้าหมายแรกๆบวกกับ valuation ก็ค่อนข้างตึงนะครับผมว่าที่ว่าตลาดหุ้นไทยเองก็ คงเล่นสลับเวียน กลุ่มไปนะครับส่วน sector ไหนมีปัจจัยบวกผลประกอบการดี หรือว่ามีภาพ outlook ข้างหน้าที่สดใสรออยู่ก็อาจจะ outperform ได้นะครับแต่ว่าถ้า sector ไหนที่ปัจจัยบวกมันไม่ค่อยมีก็อาจจะต้อง รอนะครับรอของตลาดไปนะครับตลาดก็คงเป็นช่วงพักอยู่ครับผม
ค่ะแต่ที่เห็นชัดๆคือเมื่อวานนะขายแบงก์แต่วันนี้ซื้อแบงก์กลับอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เปลี่ยนใจเร็วข้ามวันขนาดนั้นคะ
ซื้อแบงก์กลับไหมจริงๆผมมองว่าวันนี้แบงก์อาจจะมีแรงซื้อบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดู ยังไม่ได้ดูมีนัยยะมากนะครับในมุมมองผมคิดว่า ภาพหนึ่งที่เราเห็นก็คือ sector แบงก์เนี่ยมันเป็นภาพการ sideway ออกข้างนะครับมาระยะหนึ่งละหลังจากที่ มีเรื่องการ งดเว้นการจ่ายปันผลนะครับแล้วก็ การอยากให้เตรียมสต็อกคล่องไว้นะครับงดเว้นเรื่องการทำ treasury stock หรือว่าซื้อหุ้นคืนนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
อืม
คือค่ำคืนที่ผ่านมาเองเนี่ยก็มีฝ่ายอย่างทางฝั่ง ECB นะครับว่ากำลังพิจารณาอาจจะทำจะให้ตัวพวกธนาคารพาณิชย์ในยุโรปเองเนี่ยนะครับ งดการจ่ายปันผลกับตัวซื้อหุ้นคืนเนี่ยยาวนานกว่าเดิมตอนแรกเนี่ยมาตรการเขาเพิ่งใช้ก่อนบ้านเรานะครับจะสิ้นสุดเดือนตุลาคม ดูเหมือนว่าทางยูโรโซนเริ่มประเมินว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นเร็วขนาดนั้นนะครับแล้วก็จุดของการดำดิ่งเศรษฐกิจเองอาจจะลึกกว่าที่คิดไว้แล้วก็ฟื้นตัวเนี่ยในปีหน้าก็ ไม่ได้ฟื้นตัวดีเท่าเดิมเพราะฉะนั้นจุดนี้เองก็เลยเป็นจุดที่เขาอาจจะให้แบงก์พาณิชย์เตรียมสภาพคล่องมากขึ้นเหมือนว่าภาพอาจจะคล้ายๆบ้านเรานะครับ สิ่งที่ตลาดเป็น concern คือการฟื้นตัวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คุณภาพสินทรัพย์เนี่ย จะแย่ลงไปถึงจุดไหนนะครับก็มีจุดที่ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารเองโอกาส outperform ตลาดเนี่ยผมคิดว่าจำกัดนะครับถ้ายังไม่เห็น
อืม
fund flow เข้าหรือว่าเห็นการฟื้นตัวที่มีระยะในตัวนี้กลุ่มนี้คงยังเป็นจุดที่ผมคิดว่า underperform set อยู่นะครับก็อาจจะมีช่วงที่ไม่รู้จะดัน
อืม
sector ไหนอาจจะมีสวิตช์มาประคองบ้างแต่ว่าโดยรวม โอกาสขึ้นแรงๆผมว่ายังครับผม
อืมด้วยปัจจัยเฉพาะตัวของกลุ่มนี้ทั้ง sector นะคะถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์ทำยังไงดีคะ เพราะถ้ามันจะอยู่ในโซนของการพักตัวนี้
ตอนนี้ผมมองค่าบาทอ่อนค่านะครับคุณจอยจะเริ่มเห็นว่าค่าบาทเริ่มเบรกเส้น25ขึ้นมาครับ
ค่ะ
ค่าเฉลี่ย25วันแล้วก็คือถ้าเบรกสัก 31.55 เนี่ยน่าจะ imply ได้ว่าค่าเงินบาทจะอ่อนค่าระยะกลาง เวลาเราเลือกเราคงต้องเลือกคนที่ เห็นสัญญาณยอดขายน่าจะดีหรือว่า demand เริ่มแข็งแรงนะครับก็ชิ้นส่วนเทคนิคผมชอบตัว KCE นะครับ แล้วก็กลุ่ม food เนี่ยลองดูตัวไทยยูเนียนโฟรเซ่นกับ CPF อันนี้ก็เป็นหุ้นที่เราคิดว่า มีความหวังในการฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาส 3ต้นไปแล้วก็ค่าเงินเริ่ม ส่งผลบวกนะครับเล็กๆแล้วนะครับก็ลองจับตาดูครับผม
ก็เอาเป็นหุ้นกลุ่มส่งออกที่จะได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลง
ใช่ครับผม
แต่ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมันก็เขาเรียกอะไรมันก็สะท้อนมาจากภาพเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงด้วยเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าคือก็ต้อง weight กันนะครับว่า ถ้าค่าเงินบาทอ่อนปกติตลาดหุ้นเราก็ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เราต้องยอมรับแต่ว่าหุ้นส่งออกก็จะได้ประโยชน์เชิงบวกโอกาสในการฟื้นตัว
ค่ะ
คือตอนนี้ผมว่า ถ้าเราดูในเชิงภาพรวมเองนะครับ ธุรกิจที่ อาจจะพอช่วยให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเองเนี่ยต้องเป็นขาส่งออกนะถ้าดูตามมุมมองผมเพราะว่า ในประเทศเองเนี่ยเราติดในเรื่องตัวภาระหนี้มากพอสมควรนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็ส่งออกเองเนี่ยบาทอ่อนค่าอาจจะไม่ต้องเยอะมากครับอยู่ระดับสัก 32 บาทบวกลบเนี่ยส่งออกเขาก็น่าจะพอที่แข่งขันได้นะครับแล้วก็อาจจะฟื้นตัวตาม global demand นะครับที่เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัว นะครับแล้วก็จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเองเนี่ยเริ่มมีภาพของการฟื้นตัวที่ดีขึ้นและอีกในระยะหนึ่งเวลาค่าเงินบาทอ่อนค่าเองมันก็กระตุ้นนะครับในเรื่องตัวการท่องเที่ยวเองอาจจะมีภาพของการฟื้นตัวถ้าสถานการณ์โควิด-19 มันค่อยๆดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเราในสายตาต่างชาติเองอาจจะไม่ได้ดูแพงมากเกินไปก็จะจูงใจในเรื่องการที่ อาจจะมีโอกาสมา spending ในบ้านเราบ้างนะครับก็คงภาพทีละเฟสทีละตอนไปแต่ณตอนนี้เองเนี่ยถ้าถามว่า ดูสัญญาณแล้วเนี่ยสีไทยมัน จะฟื้นตัวเร็วๆเนี่ยยังดูได้ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะครับก็ต้องค่อยๆลุ้นทีละประเด็นไปแล้วกันครับ
คุณเรียนให้ฉีกไปที่ค่าเงินบาทเลยนะได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทแปลว่าผลประกอบการไตรมาส2ไม่ต้องดูหรอก มันน่าจะ
ไตรมาส 2ก็ ถามว่าดีไหมเด่นไหมก็อาจจะยังไม่ได้เด่นมากตัวที่เด่นของมัน CPF เนี่ยอันนี้เด่นแน่นะครับแต่ผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่ได้แย่ตลาดคาดสำหรับตัวกลุ่มส่งออกบางตัวแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่พอเข้าไตรมาส3ไตรมาส4นี่ว่าภาพการฟื้นตัวที่มีนัยยะเนี่ยจะเริ่มเกิดลองจับตาดู นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆ1บาทที่อ่อนค่าเองเนี่ยถ้ามองว่ามันส่งผลบวกต่อฐานกำไรสุทธิกลุ่มพวกนี้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ค่าฟู้ดก็ 3% 4% นะครับชิ้นส่วน KC เนี่ยก็ 5% 6% ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
มันจะถูกคิดบวกกลับมาในตัวเลขของกำไรได้เลย โดยที่แม้ว่าเขาจะทำได้เท่าเดิมนะคะ
ครับ ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งช้อยอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.26 บาท คุณไอ้บอกให้ลุ้น 31.55 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถ้าเบรกตรงนั้นได้ภาพอ่อนค่าระยะกลางน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ
นี่สำหรับค่าเงินบาทนะคะแล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์ช่วงนี้ด้วยมาดูกันที่คำถามที่ผู้ชมถามเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ
RBF เกิดอะไรขึ้น RBF เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะเขายังลิงก์อยู่2 วันอะวันนี้ลง
RBF ก็หุ้นจริงๆก็ต้องบอกขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงนะครับภาพของการพักตัวหรือขายอะไรของนักทุนเองอาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพียงแต่ว่าขายแล้วมันจะจบรอบเลยไหมหรือยังไงเนี่ยครับ ถ้าดูภาพของตัววอลุ่มวันนี้ก็ต้องบอกว่า เฉพาะช่วงภาคเช้าเองเนี่ยจำนวนหุ้นออกมาเนี่ย มากนะครับเท่ากับเมื่อวานนะครับก็ต้องบอกว่า
ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยต้องบอกแรงเทก็ถือว่ามีนัยยะเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้ไป RBF จะไปได้ต่อก็ต้องดูในเรื่องตัว ผลประกอบการแหละว่ามี upside risk จากคาดการณ์ของนักวิเคราะห์หรือนักลงทุนที่ take profit ออกมามากน้อยแค่ไหน ถ้าเห็นสัญญาณว่ามันดีกว่านี้หุ้นก็อาจจะไปได้นะครับในแง่เทคนิคเองเนี่ย แนวรับ10บาทกับ9บาท70ไม่ควรหลุดนะครับพักสวยๆก็คือควรจะอยู่โซนนี้ครับผม
ส่วนจะติด cash balance หรือไม่เดี๋ยวยังไม่ได้เห็น ประกาศ
PE ของ RBF เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะเข้าเงื่อนไขไหม
ถ้าดูในแง่ PE trailing PE ก็น่าจะเข้าเงื่อนไขนะครับที่เหลือต้องไปเช็คในเรื่องตัว ประเด็นของ turnover ละนะครับว่าจะเกิน 40% ไหมนะครับเมื่อเทียบกับ free float ที่มีครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คงต้องรอเช็คกันดูครับ
ค่ะ มาดูที่ตัวของ EA บ้างค่ะ ขึ้นมาแรงเนาะ อันนี้วันนี้พักตัวนิดหน่อย พอไหวไหมคะตัวนี้
ครับคือคนเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ช่วงไตรมาส 3ก็จะเป็น seasonal นะครับพลังงานลมจะสร้าง benefit ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ธีมของตัวรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วแหละนะครับว่ามองระยะยาวเองเนี่ยนะครับ เขาจะเติบโตจากตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าเติบโตได้มากก็เป็นโอกาสที่ดี หุ้นเองก็คงขึ้นมาจาก2เรื่องนะครับเรื่องแรกเทสลานะครับ outperform ช่วง 3-4 วันภาพเดียวกันกับตัว EA เลยแล้วก็อีกอันนึงก็คงเป็นเรื่องตัวการ
ค่ะ
ทำ synergy กับตัว NEX นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้หุ้นเอง outperform ขึ้นมาครับ
แต่เทสลาก็ขี่จรวดไปเลยเนาะ
<laughs> ครับผม
<laughs> แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย คือ ก็ต้องบอกว่า EA ก็ขึ้นมาบนความคาดหวังใช่ไหมคุณเอส
ใช่ครับต้องความคาดหวังเพราะว่า จุดเปลี่ยนถัดไปเนี่ยมันไม่ใช่พลังงานทางเลือกแล้วนะครับถัดไปมันคือ พวกธุรกิจ รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ ก้าวสำคัญว่าจะโตได้มากน้อยแค่ไหนถ้าทำได้เนี่ยแม้ว่าช่วงแรกอาจจะ สร้าง benefit ได้ไม่เยอะมากแต่ว่าผมเชื่อว่าตลาดเองก็ อาจจะมองบวกนะครับต่อภาพของตัวหุ้นที่มี innovation แล้วกันก็พูดในลักษณะนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ระยะยาวถ้ามันทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนี่ก็ต้องบอกว่า ภาพรวมของการมันก็อาจจะดีขึ้นในอนาคตนะครับแต่ว่าโดยรวมนักลงทุนก็ต้องดูเวทดูนะครับว่าเอ๊ะเรามอง ภาพ1ปี2ปี3ปีเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ต้องค่อยๆประเมินกันถึงระยะสั้นก็มีจิตวิทยาบวกอยู่ครับผม
ค่ะ KCE เมื่อสักครู่บอกคุณไอ้บอกว่าน่าสนใจในธีมที่ น่าจะได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนค่า วันนี้ย่อลงมานิดหน่อยตอนเหมือนจะเริ่มมีแรงซื้อแล้วหลังจากที่ถูกถล่มลงมาเมื่อวานตอนท้ายตลาด ต้องรอย่ออีกไหมคะ
ครับจริงๆวันนี้เราก็เลือกเป็น top pick นะเพราะจริงๆถ้าดูภาพระยะสั้นเขาก็พักในเทรนพอดีนะครับคือไม่หลุดบริเวณ
ค่ะ
22.8 นะครับแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาจริงๆ KCE เนี่ยมันมีจุดที่ดีแล้วก็คือถ้าเป็นไปตามนั้นนะ upside มันเยอะได้เหมือนกันนะครับคุณจอย ก็คือในจุดที่ มาตรการกระตุ้นของยูโรโซนเองเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเห็นผลบวกไตรมาส 3นะครับในเรื่องการซื้อรถยนต์ไฮบริดนะครับหรือว่ารถยนต์ plug-in hybrid นะครับซึ่งภาพก็นึกภาพไม่ออกมันคล้ายๆตัวรถยนต์คันแรกบ้านเราอ่ะซึ่งทำกันทุกประเทศนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนของตัว KCE ก็จะไปกับตรงนี้อันที่2คือ ต้นทุนนะครับต้องถือว่าไม่ได้แพงมากเรื่องนี้ดีกว่าเพราะลดระดับลงมาเหมือนกันนะครับพวกราคา ทองแดงนะครับที่เริ่มลดระดับลงมาก็เป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็สำคัญสุดท้ายเนี่ยคือค่าเงินคือถ้าเงินกลายว่ามันอ่อนเนี่ยต้องบอกว่า มันจะกลายว่ามันครบ cycle พอดีนะครับคือ demand จะค่อยๆฟื้น นะครับ margin ก็ดีขึ้นค่าเงินบาทอ่อนค่าหนุน แล้วต้นทุนเองก็อยู่ในจุดที่ ราคาพวกวัตถุดิบไม่ได้แพงมากนะครับเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็น cycle ใหญ่ได้แต่ว่า ผมยังไม่อยากให้คิดไกลกันมากค่อยดูแบบค่อยเป็นค่อยไปกันดีกว่าครับผม
ค่ะซึ่งตัว KCE เนี่ย คุณเอสบอกเราตั้งแต่เมื่อวันพุธที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
ตอนที่เขาเพิ่งจะเบรกแถวๆตั้น
จริงๆก็บอกว่า ออกบทวิเคราะห์กลยุทธ์มาน่าจะวันที่25หรือ26เนี่ยก็ขึ้นมาเร็วมากนะครับ จาก20 21 บาท นะครับขึ้นมาเร็วมากครับผม
ค่ะเหมือนกับพอเขาผ่านตรงที่มันเป็นจุดที่ test เป็นต้านแล้วพอผ่านทะลุขึ้นมาได้ก็ทะลุขึ้นมาแม้ว่าเมื่อวานนี้จะทำให้ใครที่มีอยู่อาจจะหวั่นๆไปบ้างเล็กน้อยนะคะ
ใช่ครับอันนี้ตัวนี้สำคัญคือ25 บาทแล้วล่ะนะครับถ้าเบรก25แล้วยืนแน่นๆได้เนี่ยอันนี้ pattern ระยะกลางจะดีมากนะครับก็ค่อยให้ตามดูนะครับ
ค่ะ Land and House ซื้อได้ไหมคะราคานี้เดี๋ยวราคาล่าสุดเท่าไหร่
ครับ property จริงๆผมว่า3ตัว นะครับดูโอเคกันก็จะมีตัว Asian Property Land House ศุภาลัยนะครับเป็นกลุ่มที่ สามารถนะครับมองในเรื่องตัวปันผลได้นะครับแล้วก็ทิศทางยอดขายนะครับหรือว่าฐานกำไรโดยรวมเองก็ยังทำได้ค่อนข้างดีเพราะว่าอยู่ใน segment ที่เป็นตลาดกลางจนถึงกลางบนแล้วกันผมเรียกแบบนั้นนะครับก็ยังมี
ค่ะ
demand ที่ presale ได้แล้วก็โอนได้อยู่นะครับก็ valuation โดยรวมถือว่าไม่แพงนะครับ sector นี้ valuation PE ประมาณสัก 6-8 เท่าLand House เนี่ยแนวต้าน8บาท8บาท20ครับแนวรับก็7บาท70 7บาท50ครับผม
เพราะเขากลายเป็นว่าบ้านที่เป็นแนวราบอะ ยอด presale กลับออกมาดีหลังโควิดนะคะ
ครับผม
เพียงแต่ถ้าคุณผู้ชมจะซื้อหุ้นอสังหาอาจจะหวัง
เพราะว่า ครับ
cap gain ยากนิดนึงแต่ถ้าหวังปันผลก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
สามตัวที่คุณเอ็ดว่าซื้อได้ทั้ง3ตัวแต่จริงๆในพอร์ตไม่ควรมี <laughs> หุ้นกลุ่มเดียวกัน3ตัวนะคะ
ใช่ครับก็ ตัวหนึ่งสองตัวนี้แล้วแต่ละว่าชอบตัวไหนนะครับ ก็ลองดู
เลือก ลองเลือกเอาลองเปรียบเทียบดูหรือว่าจริงๆจะรอดูงบจริงๆอีกทีก็น่าจะได้นะคะ
ถ้าเกิดใครจะรองบไตรมาส2ออกไปก่อนอันนี้ก็แล้วแต่ครับซึ่ง pattern ราคานี่ก็ต้องพูดยากว่านักลงทุนเองเล่นนำเงินมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ มาดูที่ CPF โอ้วันนี้พอเป็นหุ้นแนะนำ CPF
ครับ
อันนี้ก็ย่อสวยนะเนี่ย
CPF ก็ ครับแนวต้านก็เนี่ยครับสาย3สาย4นะครับถ้าผ่านสาย4ได้ก็คือ
ค่ะ
break trend นะครับอันนี้ก็อาจจะมี upside เพิ่มมากขึ้นส่วนแนวรับก็บริเวณ 31.5 นะครับแล้วก็บริเวณ30 บาทไม่ควรย่อหลุดสำหรับ CPF ครับผม
คือเขาขึ้นเขากว่าจะทะลุผ่าน30บาทมาได้นี่ยากเย็นมากนะคะขึ้นไปแล้วกรุณาอย่าลงมา
ครับ
<laughs> อย่าลงมาหลุด30บาทนะคะสำหรับตัวของ
<laughs> ครับผม
CPF แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทด้วยแล้วก็เรื่องของผลประกอบการอะไรก็น่าจะออกมาดีด้วยในไตรมาส2นี้นะคะ
ครับ
ปิดท้ายกันโอ้ยวันนี้หุ้นแม่ลูก อาจจะเห็นหุ้นแม่ถูกขายบ้างแต่หุ้นลูกเป็นยังไงบ้าง หุ้นแม่ลูก ศรีตรังกับ STGT ใช่ค่ะ
ยาง ครับ ก็วันนี้ก็คือดูยังปรับกันอยู่นะครับไม่ทราบผมคิดเข้าใจว่า ศรีตรังโกลฟเนี่ยน่าจะมี analyst meeting กัน analyst น่าจะมองค่อนข้างบวกกันนะโดยส่วนใหญ่ถ้าผลประกอบการเองอาจจะมี upside risk จากประมาณการเขา แต่ว่า อันนี้ก็เรื่องตัว valuation กับ target price เนี่ยนี่ขึ้นอยู่กับมุมมองตลาดแหละว่าจะ relate ที่ PE ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าก็มี key concern เล็กๆแล้วกันนะครับว่าช่วง ข้อมูลการซื้อขายจากวันศุกร์ที่แล้วถึงวันพฤหัสเนี่ย คิดคำนวณเรื่องตัว cash balance ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะประกาศวันศุกร์นิดๆนะครับอันนี้ก็คงต้องค่อยๆดูทุนเองต้อง weight กันดูครับผม
ค่ะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์เป็น trading อย่างเดียวไหมคะคุณเอฟเพราะ ถ้าราคาแค่ 69.50 นะ ไม่นับ high เมื่อวานนี้ด้วยนะ ราคาล่าสุด 69.50 จริงๆมันเกินราคาแฟร์น่าจะทุกโบรกมั้ง ที่ให้ของเขาไว้อะเราต้องไปรอให้โบรกมีการปรับประมาณการไหม
ครับ ครับ
จะมีไหม
ก็ผมเห็นคร่าวๆของวันนี้ก็มีการปรับประมาณการขึ้นกันเหมือนกันนะครับ
<laughs> วันนี้เริ่มมีแล้วเหรอคะ
บางเฮาส์ก็เริ่มมองกำไรขึ้นไประดับ 3,500 4,000 target price ก็ขึ้นมาแถวๆ70กว่าๆก็เริ่มเห็นแล้วนะครับอันนี้ก็ คงต้อง weight กันดูนะครับสำหรับนักลงทุนว่า upside ที่เรามองจากวันนี้สัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอที่จะเทรดคุ้มค่าเทรดไหมอันนี้แล้วแต่นักลงทุนครับผม
ได้ค่ะคุณเอวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ภาพโดยรวมนะคะเดี๋ยวขอเช็คนิดหนึ่ง คุณเอบอกว่าเริ่มที่จะมีโบรกเกอร์มีการปรับประมาณการราคาเหมาะสม เดี๋ยวหาเราจะมาบอกคุณผู้ชมเพราะว่าเท่าที่ดูเบื้องต้นก่อนที่ STGT จะเข้าตลาดเนี่ยยังไม่เห็น ราคาจะอยู่แถวๆเนี้ยค่ะประมาณเนี้ย42 50 47 40 จะมีอยู่โซนๆนี้นะคะเดี๋ยวหามาแล้วเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง ภาพโดยรวมเดี๋ยวกลับไปที่เซ็ต คุณเอฟบอกว่ายังพักตัวนะคะคุณผู้ชม คือตอนนี้เรารอลุ้นอยู่ว่าจะมีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาไหม ภาพถ้ายังไม่มีนะคะถ้ายังไม่มีเราอาจจะเห็นภาพของการไซด์เวย์ออกไปก่อนแล้วก็ติดตามกันด้วยเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่เร่งตัวขึ้นกรอบก็จะเป็นกรอบบน 1,381 กรอบล่างก็จะเป็น 1,362 1,353 นี่มาอยู่ตรงนี้ <laughs> เราอาจจะเห็นการพักตัว ออกข้างๆเนี่ยจนกว่าจะเห็นฟันโฟลหนักใจตรงนี้แหละหนักใจตรงนี้แหละนะคะกับธีมการลงทุน คุณได้บอกว่าลองดูอันนี้ไหมลองดูอันนี้ไหมสิ่งที่เราเห็นก็คือค่าเงินบาทที่เริ่มอ่อนค่า นี่ เนี่ยค่ะ เริ่มลงมาแถวๆ30 แล้วดีดกลับขึ้นมาได้นะเลยบอกว่าถ้าผ่าน 31 บาท 55 คืออ่อนค่าขึ้นไปอีกเนี่ย หุ้นกลุ่มส่งออก น่าจะได้รับประโยชน์คือเขาแค่ส่งออกเท่าเดิมแต่ว่าบาทอ่อนค่าเนี่ยกำไรเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ อิเล็กทรอนิกส์ชอบตัว KCE เหมือนเดิม แล้วก็อาหารก็จะดูอาจจะดูตัวของ TU แล้วก็ CPF นะคะ